สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พี เอ็นเกษตร สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับผมแท็กซี่ครับวันนี้อาจจะเป็นช่วงใหม่ของทางเพจเรานะครับเป็นช่วงแอดลงแปลงนะครับวันนี้มีโอกาสผ่านเข้ามาดูแปลงมันสำปะหลังนะครับที่มีปัญหานะครับอาการหนึ่งที่ปลูกมันไปแล้วแล้วจะเริ่มเหลืองนะครับวันนี้ก็จะได้มาดูของจริงว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองตามแอดมาเลยนะครับ อ่ามองภาพส่วนใหญ่นะครับมันแปลงนี้จะเหลืองนะครับสังเกตง่ายๆในหลายๆพื้นที่นะครับหลายๆพื้นที่นะครับลองดูที่ต้นนะครับ ที่ผิวดินนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีลักษณะเป็นกรวดสีขาวนะครับเป็นกรวดขาวๆแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ใบมันสำปะหลังนะครับจะมีอาการไหม้นะครับแล้วก็มีอาการเรียกว่าด่างเหลืองนะครับคล้ายๆโดนแมลงทำลายคล้ายๆอาการของโรคใบไหม้อะไรพวกนี้นะครับแต่จริงๆแล้วจะเป็นเรื่องของอาอาการขาดพวกจุลธาตุนะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าดินแปลงนี้มีอาการด่างมากนะครับอันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็ยังพอเขียวแต่ก็สังเกตง่ายๆนะครับก็จะมีการเหลืองระหว่างเส้นใบชัดเจนใบมีการหงิกงอบ้างนะครับเนื่องจากธาตุอาหารไม่สมบูรณ์นะครับอ่าแล้วก็มาฟังต่อว่าเหตุผลที่มันเกิดแบบนี้มันเกิดเพราะว่านะครับดินตรงนี้มันมีกรวดนะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นแหล่งของแคลเซียมที่เข้มข้นเวลาฝนตกลงมานะครับมันก็จะทำให้ไอตัวปูนที่อยู่ในหินกรวดแคลเซียมตัวนี้มันละลายออกมาทำให้ดินเป็นด่างจัดนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการปูนเกินหรือใบไหม้ได้นะครับแล้วก็แสดงอาการขาดพวกกลุ่มจุลธาตุวิธีการแก้ไขนะครับเราทำได้เพียงนะครับ ฉีดพ่นพวกกลุ่มจุลธาตุนะครับเพื่อให้ ต้นมันประคองตัวเองให้พ้นช่วงที่มีฝนตกแล้วก็สลับแล้งนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันเข้าไปสู่ฤดูฝนมีฝนตกอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวมันจะค่อยๆเขียวขึ้นมาเองแต่ถ้าเกิดเราไม่ฉีดเลยนะครับมันก็อาจจะทำให้มันโทรมและธาตุอาหารไม่เพียงพอที่จะประคับประคองตัวให้เข้าไปสู่หน้าฝนได้นะครับมันก็อาจจะแห้งเหี่ยวหรือตายไปก่อนนะครับอย่างแปลงเนี้ยที่เห็นเลยโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างเหลืองเพราะว่าเรามองไปด้วยสายตานะครับจะเห็นว่ามันเหลืองยอดเหลืองไปหมดเลยแล้วก็ส่วนใหญ่ดินก็อย่างที่บอกก็จะเป็นกรวดนะครับ การแก้ปัญหาจริงๆมันต้องแก้ปัญหาที่ดินแต่มันค่อนข้างแก้ยากนะครับเราทำได้เพียงแก้ได้เพียงปลายเหตุเท่านั้นต้นเหตุมันอยู่ที่ดินนะครับวิธีการแก้ที่ดินก็อาจจะมีการปรับปรุงดินใช้พวก กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์นะครับหรือว่าปุ๋ยคอกหรือว่ามีการทำปุ๋ยสดนะครับแต่ต้องทำปุ๋ยพืชสดแต่ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับมันซึ่งจะมันจะค่อยๆดีขึ้นมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลยทันทีนะครับท่านใดที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถปรึกษาเข้ามาที่ทางเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ได้เลยครับผมก็จะคอยให้คำแนะนำแล้วก็ หาวิธีที่ทำให้มันสามารถที่จะปลูกได้อย่างปกติแบบนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้แอดลงแปลง อี พี แรกคงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากไว้ด้วยครับไปแล้วก่อนแล้วครับสวัสดีครับ